เลขออกเมื่อวานวันนี้ขายลอตเตอรี่แล้วนะคะ
อ่าขายแล้ว ไม่ขายวันนี้จะขายวันไหน
ตะเปียบอกของแท้บอก
ของแท้
เออของแท้
พอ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  ได้
ตาเขี่ยลงแล้วแม่ บอก
เราไงที่สามสี่แล้ว
ได้คลองน้ำเป็นของตัวเองแล้วนะคะ คือขี้ควายนี่ เอาคือบ่ใส่รองเท้าจ้ะ บ่ โอ้ตะแกรงแบบนี้อ๋อ มันเด็กตะแกรงแบบนี้เขาเห็น อืม
เอาขึ้นแค่นี้บอ
บ่อันเขาเจ้าค่างานยายดำมื้ออื่นเขาเจ้าเลยเฮ็ดซำนี้ก่อนบ่บ่ซั้นมันสิคางานเรา
น่าจะฝาก กี่ภาษา พูดเที่ยวนี้ก็วิทย์แล้วครับเนี่ย
ร้านมีนามีเมนูใหม่มานำเสนอค่ะ วันนี้ก็เสนอเมนูกาแฟโบราณนะคะ กาแฟโบราณโบใจนะคะ ตักผงชานะคะ ประมาณสองช้อน พูนนะคะ สองช้อนโต๊ะพูนนะคะ ให้น้ำสกัดได้ถึง หนึ่งจุดห้า นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ค่ะ นี่นะคะ มันกำลังจะถึงนะคะนี่ แต่จะเกินแล้วค่ะ เราต้องให้พอดีสูตรนะคะ ไม่งั้นจะ มันจะไม่ตามสูตรนะคะ แล้วมันก็จะแบบ จืดไปหวานไปนะคะ เราต้องเอาพอดีนะคะ อันนี้ก็ ดูก่อนนะคะว่าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบไหม ต้องเอาออกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวมันจะไม่เป๊ะนะคะ มาเลยค่ะ มาใส่ส่วนผสมกันนะคะทีนี้ น้ำตาลหนึ่ง ถ้าใครชอบหวานก็สองนะคะ ครีมเทียมหนึ่ง หนึ่งช้อนพูน คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ นม แล้วก็ต่อไปก็นมข้นนะคะ นมข้นยี่สิบหรือสามสิบก็ได้นะคะ แล้วแต่คนชอบหวานชอบน้อยค่ะ แต่สูตรนี้ก็คือยี่สิบมิลลิลิตรนะคะ นมข้นจืดก็ยี่สิบค่ะ นมข้นจืดยี่สิบนะคะ ใครอยากราด ฟองนมหรือว่า นมข้นจืดก็ได้นะคะ นี่สูตรลับนะคะ ใส่เนสกาแฟหนึ่งช้อน ชาค่ะ หนึ่งช้อนชา คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ เทลงไปเลยนะคะ น้ำแข็งก็ตักให้พูนเลยนะคะ พูนแก้วเลยค่ะ โอ้ สีเข้มน่ากินมากเลยค่ะ ต่อไปก็มาใส่ฟองนมกันเลยนะคะ สูตรเคล็ดลับทำฟองนมนะคะ ต้องทำให้แก้วเย็นนะคะ